เหี้ยอ้วน อ๋อไม่มีอะไรครับน้อง
มีใครหูมันไม่ค่อยได้ยินปะ
ไอ้ตั้มอยู่ไหนตั้มอยู่ไหน
โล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 
อยู่ไหน ไอ้ตั้มอยู่ไหนน้อง
ได้ยินเสียงกูปะ
อยู่ไหน
รีหูรีหูที่นั่งรีหูที่นั่ง
ไอ้บอ
อยู่ไหน กูถามมึงอยู่ไหนไอ้ไก่เอ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่
เฮ้ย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 
<laughs> ไอ้ตั้มอยู่ไหนน้อง
บอกมันไม่เล่นสักทีเว้ย
ฮัลโหลไอ้คิ
เฮ้ยตั้มอยู่ไหนวะไอ้ตั้มอยู่ไหนอะ
คิเรนมายังอ่ะคิเรนอ่ะ คิเรนอยู่ใครอ่ะคิเรนอ่ะ
โอ้ข่วยไอ้ตั้มแม่งไม่สนใจเหี้ยข่วย
มันมาปะไม่รู้
ใครบอกว่าใครตามคิเรนอ่ะตามได้ยัง
ตามมาพี่คินอยู่คินอยู่พี่
ทำไมไม่ไม่เข้าวอลหรอ
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูเรียกมึงในบอลไม่ตอบเป็นเหี้ยอะไร
อะไรนะพี่แจ็ค
กูเรียกมึงในบอลไม่ตอบเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
อะไรไม่อะไรเรียกวอลเลยวะผมไม่ได้ยิน
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนสัตว์
อยู่เนี่ยหน้าผับมาหาผมดิ
มึงก็มารับกูดิเหี้ย
เอ้าพี่อยู่ไหนอะผมหน้าไก่โฟนไอโฟนไม่มีรถ
กูอยู่หน้าคุกเนี่ยกูอยู่หน้าคุกเนี่ย
ในเมืองเลยพี่ขับมาหาหน่อย
อะไรมึงก็ขับมา
มันไม่ รถมันไม่มีมาในเมือง
มึงก็อุ้มไอโฟนไงโง่เอ้ย
มันอยู่เดี๋ยวมันมา
มัน มันอยู่อะไรมึงก็อุ้มมันดิ อยู่ไหนเอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหนอะ
อยู่ในเมืองมาหาผมหน่อย อาจเป็นเพราะฟ้า
ห่วยมันไม่มาให้กูทำอะไรแหละตามโอ้ย
เออผมก็เบื่อเหมือนกันอ่ะดิสแม่งเลยนอนแม่งไอ้เหี้ย
น้องๆเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมพี่ตั้มเนี่ยชอบใส่เสื้อสีฟ้า
เกียร์ไม่หลับแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเข้ามาตอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ย ให้มันเล่นไม่ได้อ่ะ
ได้เหรอ ได้เหรอ
ได้ดิก็ดูมันทำดิ
เอาดีมันทำได้เหรอ
ตอนใกล้ๆไงก็เราก็อยู่ไงถือว่าเราก็อยู่แล้วมัน
วันนี้นะครับ
เอาไม่
ก็ไม่มา
พี่เนี่ยจะมาบอกความลับ ให้กับน้องๆนะครับคือตามจริงแล้วเนี่ย
แล้วงั้นกูเล่นบ้างอย่าร้องนะ
มันจะมาเข้าเวลาใกล้ๆใช่ผมปะ
กากก็กากไอ้เหี้ยอยู่ไหน
ได้ดันไปหาดูทรงแล้ว
อยู่กระดาษกลางมากูกระดาษกลางดิ
มาแล้วนะมาแล้ว
The bounce เอ ไอ้ตั้มอยู่ปะ เอ โซลา
ไหนวะพี่แจ็คที่ไหนวะหลัดกลางไม่เห็นเจอเลย
แมปมันบั๊กมันไอ้เหี้ยอะไรไปหมดแล้วเนี่ยกูไอ้ Future's looking Like me climbing to the sky I can
We I can't wait to live in glory in eternal. I said, won't you take the wheel? I recline and I sit still. Might as well turn up now. He gon' pop up unannounced to the trumpets. Do you like the way it sounds? Sounds, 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 sounds. You know the future of the bounce. So much money to my skin peel. Cherry red beans like the real
ลองไปน้องลองไปตามมาลองไปลองไป
โอ้โอ้กินกันเลยนี่ในตอนนี้มีสิทธิ์เป็นมาเลยนี่ก็พอ
ตอนนายแม่งมันดีว่ะ
พั่วว่ะ
ที่สามไอ้เหี้ยมาดิ
เอาเอาเอา
ที่สี่ตันมาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเบียว FiveM อ่ะโหล
ที่ห้าไอ้สัตว์มึงมา
เอ้ยเอ้ยใครเบียว FiveM
<laughs>
กระจอกไอ้เหี้ยมาดิเหี้ย
เนี่ยล่างไอ้ตามตอนอยู่แฟมอะล่างไอ้ตามตอนอยู่แฟมอะล่างเนี้ย ล่างข้างอะเหมือนพวกแบบล้มบ้าขึ้นอะ อยู่ที่เก็บรถตามน้องอยู่ที่เก็บรถเนี่ย
ผมว่าไม่ต้องเก็บหรอกรถอะ
ทำไม ไปเก็บดิเดี๋ยวกูนั่งด้วยไงมึงไปโฟนไง
ลงมานี่ ขับมาห้าสิบดีกว่างั้นอะ
เอ้า
เดี๋ยวเก็บคันนี้แล้วพี่เอาห้าสิบเอาขับมา
เพื่ออะไร
อาจเป็นเพราะฟ้าอาจเป็น อยากขับมาแต่ง
เงี้ย ขับเลยตามขับเลย
โฟนศพอยู่กับพี่ปะ
ไอฟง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 
อะไรนะ
เรื่องคันนี้จี๊ดแต่
มียักษ์แปดปีละ
มีหมัดไฟด้วยเหรอ ขอบคุณครับ
รออะไร
อ่า
สองประสานดูเหมือนในโตอ่ะเอาง่าย
เหรอ
ๆอืม
เบียวจัดอะมึงอะ
โอ้โหดูดิโคตรผิวอ่ะตำรวจ
<laughs>
ตำรวจไม่งจับไม่ได้อ่ะเจอช็อตไม่แก้ไปอ่ะตำรวจชนในพวกต้นมะพร้าวยับอ่ะ
เดี๋ยวใครได้นั่งอาร์สิบอ่ะไม่ต้องอุ้มถึงสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวกูพาให้เดี๋ยวกูพาจัดการให้ไอ้ตั้มเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพาปั๊มเคส
สวยใช่ปะสวยนะ
กูมีมุมแคสร้อยด้วย
<laughs> รอบที่แล้วมันก็โดนไปสองอะพูดงี้มันร้องเลยนะพูดงี้มันร้องเลยนะ
ใช่ กูบอกให้เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูจัดให้ถ้ามึงอยากร้องอยากหอนเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัตว์
พูดพูดงี้มันร้องแล้วโอ้โหนายกครับมันทำงี้ได้ไงครับพี่โดครับพี่ ผมได้ห้าสิบทีผมแพ้เลยครับพี่
ดีครับ
มึงเปรี้ยวตีนนะไอสัตว์มึงอยากเห็นว่าพวกกูแบบไม่เลือกวิธีชนะไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้ฮิโรชิโดนกูไปสองเคสนะไอ้เหี้ยไอ้ตัวที่ที่มึงกำลังอุ้มมาอยู่ตอนนั้นอะที่มึงอุ้มมาจะหมดเวลากูเอ๋อก่อนอะเอาง่ายๆกูเพิ่งห่อแล้วกูเอ๋อก่อนอะ
โดนหมดอ่ะ
ตัวปืนตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
งั้นรอบนี้พี่ก็จัดให้ด้วยแล้วกันเด้อ
มันพกปืนเยอะนี่ฮะได้ข่าว ตอสนายแม่งมันดีว่ะตอสเพื่อนรอบเนี้ยนายแม่งโคตรมันเลยว่ะตอสไอ้เหี้ย
เยอะนะรู้สึก แต่ตอนแต่ตอนพี่ผมไม่เข้ามาอีกทีอ่ะ
<laughs>
ที่ตอนพี่ผมเมื่อวานเมื่อวานเรียกผมเป็นพวกไอเป็นพวกอะไรวะไม่พร้อมอย่าพูดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใคร ใครเปิดบอยเหมือนเหมือนพวกอบตอะ เฮ้ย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 โจ๊กเกอร์ unfair อ่ะโจ๊กเกอร์ unfair
กูสาห์จะมาไอ้นี่เท่าไหร่ ก่อนจะลาเธอจับมือกับฉัน อ่ะไปฟังว่าเพลงเนี้ย ก่อนลา
เรียกว่าเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่าลา
เย้เพลงโคตร FiveM สามปีที่แล้วสองปีที่แล้วอะเย้
อ่ะดีๆใช่เหรอ
เออ
ฟิวอ่ะใส่ดูดิ
นายแม่งมันดีว่ะจอร์จพี่อะตอนนายแม่งมันดีว่ะ
แล้วพี่ดูโฟกิงโฟกิงสองยัง
ดูมาละ
อ่ะดีๆ ไม่เชื่อหรอก
แต่กูไม่อยากรีวิวอ่ะไปดูเองแล้วกัน
เฮ้ยอันนี้ได้ค่าค่านี่นะในค่าคอมเนี่ยดูดู
เอ้ยพี่
เออ
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยพอได้แล้วมึงเปิดอะไรกันไหมเนี่ย โหยไม่มีเงิน พระเจ้าจอร์จ
ต้องไฟสองทุ่มไหมเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเออผมอยากจะถามอยู่เหมือนกันเพราะถ้าเกิดมันเข้ามาตอนดึกๆอ่ะแล้ว มาเหลี่ยมๆแบบว่า ไอ้เนี่ยมันก็ไม่ได้ปะ ขับรถจนตาลายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
You either get into money or you guys. She chose up, put on the store, now she's not on place I thought I'd never go out five models. And I hear the demons clear when they call.
วางควันเขาหา
Life on the earth, so I had to name myself a planet. Automatic dead when you going against my family.
โอ้รถพังง่ายเกิน
Few breakups went public, I just bought another baddie. Bitch knew I was toxic when she met me, I was a savage. High in the hills, trying to avoid any madness. Private on the lyric, it's just like we imagine. Only selling for this high tech, cause I ain't got the active. I'm trying to be modest, I sound like I'm bragging. Cartier my frame, all because my fame. Bitch said she ashamed to love me in public, rather go.
เฮ้ยตอนถ้านายไม่เข้ามาไฟท์อ่ะนายชนะไปก็ได้นะเพื่อนรอบเนี้ย <laughs> เราว่านายแม่งเหมาะสมกับเขาว่าชัยชนะสัสๆเลยว่ะตอส
Count so much money to my skin peel.
กว่ามันจะเข้า มา
Cherry red beans like the real deal.
น้องเราไปอาบน้ำไป หลับไปเฮียอะไรหมดแล้วมั้งเนี่ย
My bro cook up dope, it take real skill.
ดูดิ
Shot my bitch with my hoe, ain't got no chill.
ฮัลโหลพวกเราเรา มีกี่คนวะเนี่ยเรา ครบปะ
You either get to money or you guys.
เราขาดขาดใครปะ ในวอลทำไมมันดูแบบว่า
ไอ้เอิร์ธไม่ไอฟิกไง
Now she's
ไม่ถ้าไม่นับไอพีก็ต้องมี สามดิ
I can see the future is looking like we love into the sky.
วะ ในวอลเรามีเท่าไหร่ ไม่รู้ในวอลเรามีเท่า ไหร่เจ็ดคน
I can visually
มันลงรถป้าหรือมันหายไปไหนกันไม่รู้อ่ะมัน
we go
ลงรถหาย
คนมันหายไปอ่ะ
in the sun of the night.
ไปไหนมันกูว่าเราควรตามไปนะเว้ย
Don't you take away.
มีอยู่กี่คน
Might as well turn up now.
โฟนอยู่ปะ เนี่ยน้อง
He gon' pop up unannounced to the trumpets. Do you like the way it sounds?
โฟนเอ้ย
Sounds, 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 sounds.
I can let it out. I just want it
I can't get enough.
เอ้
You ain't been doing enough.
ยเลยนะ
So cold,
So come
so cold.
ข่วยไอ้เหี้ยแม่งโปรโมทอะไรกับ เค วัน ไอ้เหี้ยให้กูมาเล่นอย่างกับพวกเล่นเคโลไอ้เหี้ยข่วย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งโปรโมทสัก เค วัน เลยไอ้เหี้ย ข่วย แม่งโปรโมทสักค่าน้ำเหลือห้าไอ้ตั้มศูนย์จุดห้า
พูดสะเทยัดแค่หนีนอนคุย
เออข่วย โปโลโปโลอ๋อโดนแบนอีกแล้วคนนี้
ลืมพี่เกตพี่เกต
เอ้าโดนเหมือนกันนี่
พี่โตเกียว
เอ้านี่ก็โดนเหมือนกันนี่เอ้านี่ไปทั้ง
อย่าเล่นกันเองนะ
ทั้งแฟนทั้งคู่เลยเหรอเนี่ย ไปทั้งแบบ
ที่ถ้าเกิดมีมีพวกพี่ๆนี่อยู่นะอุ้ยไม่อยากจะพูดอยากเล่นแบบห้าสิบสล็อตมีพวกสล็อตพวกนี้อยู่อ่ะ
เออ เออมีวะมีว่าแบบสล็อตพิเศษอ่ะมีป่ะสล็อตพิเศษอ่ะมีป่ะ
โอ้ยจัด ให้
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ เฮียมีป่ะ
เอออนาคตอยากเล่นห้าสิบห้าสิบพี่ว่ามันจะเป็น
เออมีป่ะมีป่ะมีป่ะ
ปั้มเว้ยโทษครับวัยรุ่น พี่รู้ป่ะเนี่ยอันนี้คืออุโมงค์แห่งความตายถ้ามันผ่านนะคือมันจะเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวกูพามึงไปจุดไอ้นี่เวลาจุดแคสอะ
แคช พี่ไม่ได้ไม่เอา
แต่ว่าตอนนั้นที่กูอุ้มกูไม่ได้เปิดจอนะแต่เจ๊เปิดมั้งเปิดรอบหนึ่งมั้งแต่ว่ามันก็อันนั้นไม่อันนั้นแบบ อันนั้นสำหรับพวกคอมแรง
พอมเทาพวกโง่ไม่มีใครรักหรอกครับ เล่นโป๊กเกอร์ได้ปะชิวๆตรง
อ้าวเขาอยู่กะลาดเนี่ยตาม คนหนึ่งอะไปดูกะลาดเลย
หึ
เขาบอกไม่ได้หนี
ใครวะอันนี้พี่คุยกับผมวะ
เออเล่มดีอะ